อาทิตย์ที่แล้วเจอกันใหญ่เข้าไป
ที่ทองผาภูมินะ
ไม่ที่นี่เลยละสดสดร้อนๆสัปดาห์ที่แล้วเจอกันใหญ่เข้าไปสัปดาห์นี้ก็เลยดูสลดสลดไปนิดนึง
ที่นี่ เพราะว่าอะไรครับผมไม่รู้เรื่อง
ก็หัวหัวห้อยหางตก
ทำไมฮะถามแล้วโดนหลวงปู่ว่า
ไม่ใช่ ก็เตือนเนี่ยเรียกเรียกเรียกประชุมเตือนเตือนสติว่าอย่า ไอ้ฝึกไอ้ที่สติที่ฝึกฝึกมาเนี่ยมันยังไม่พร้อมพอที่จะไปสามารถหยุดอุปฆาตกรรมได้ แต่กลับใดที่ยังมัวเมาประมาทไม่ใส่ใจ เราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่จะมีกรรมอะไรมาชักจูงเราจะมาครอบงำเราให้ตายในฉับพลันเฉียบพลัน ดังนั้นถ้ายังมัวเมาประมาทขาดสติอยู่ยังหลงละเลงละเมอเพ้อพกพกพระดีมีครูดีมีอาจารย์ดีเข้าวัดดีครูเป็นคนดีเวลาตายเนี่ยมัน ถ้าไม่มีสติรักษาดีเดี๋ยวก็ดีหายดีดับดีหมดดีหล่นดีไม่เหลือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสตินี่มันเป็นตัวสำคัญยิ่งพระพุทธเจ้าจึงสอนไว้ใน พระสูตรว่าเรื่องมหาสติปัฏฐานสี่ พระองค์ทรงจำแนกแยกแยะไว้กายเวทนาจิตธรรมให้มีสติอยู่ในกายในเวทนาในจิตและในธรรม ในธรรมก็คือในทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตแล้วออกไปจากชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าธรรม ในกายเวทนาเวทนาก็คือความรู้สึกรับรู้อารมณ์เนี่ย แล้วก็จิตก็คือสภาพธรรมที่ปรากฏในจิตหรืออารมณ์ที่ปรากฏกับจิตเรื่องที่เกิดกับจิตบุญบาปดีชั่วหยาบละเอียด ใช่ไม่ใช่ตระหนี่อิจฉาริษยาสภาพเหล่านี้มันเกิดกับจิตเราต้องรู้ทันมันเข้าใจมัน และหาวิธีกำจัดหรือหยุดมันให้ได้อย่าแสดงออกมาทางกายหรือถ้าแสดงออกมาแล้วก็ต้องหาวิธีหยุดมันให้ได้ฉับพลันทันที เราสามารถหยุดยั้งพฤติกรรมอันเลวร้ายแล้วก็ทำให้พฤติกรรมอันเป็นบุญเป็นกุศลบังเกิดทั้งกายและใจได้เนี่ยมันก็ถือว่าเราดำรงรักษาไว้ซึ่งดุลยภาพของชีวิต ทีนี้ไอ้อุปฆาตกรรมหรือผลกรรมที่มีมาแต่เก่าก่อนแต่บางบันในอดีตที่มันจะมาเร็วมาแรงมันก็จะชะลอลงไปได้ มันก็สามารถที่จะหยุดยั้งพักผ่อนลงไปก่อนได้ คนบอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องแก่แล้วตายบางทีเกิดมาร้องสามแอะก็ตายก็มีทั้งหมดนี่มันมาจากอุปฆาตกรรม เพราะการปฏิบัติธรรมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่สามารถที่จะเอาพลังแห่งกุศลกรรมไปหยุดยั้งอุปฆาตกรรมเหล่านั้นได้ถ้ากราบใดที่เรายังหลงลืมหลงไหลประมาทโมเมาคือขาดสตินั่นเอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยต้อง โวยวายกันซะใหญ่โตยกใหญ่ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เข้าใจว่า คือครูเนี่ยมันมีทุกข์ที่เห็นลูกศิษย์ผิดพลาด เหมือนกับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแล้วก็มีความผิดพลาดกับพ่อแม่คงไม่เป็นสุข ไอ้ความทุกข์ของครูที่เต็มอกอัดอั้น หัวใจเนี่ยมันต้องหาวิธีผ่อนคลายลงด้วยการบอกให้ศิษย์ได้รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไรทำชีวิตอย่างไรทำพฤติกรรมอย่างไร ที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ของครูและความปลอดภัยของศิษย์จะได้บังเกิดขึ้น สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยโวยวายซะ ให้ไปแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพอกลับไปก็นอนสนิท
กลับมาเลยเงียบเลย
นอนสนิทนอนหลับสนิทเลย <laughs> เป็นสุขมากนอนหลับสนิท
ปุจฉาครับหลวงปู่
วิสัชนา
พอพูดถึงเรื่องของอุปฆาตกรรมก็เลยมีปุจฉาว่าถ้าอย่างนั้นการทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรมันจะส่งผลให้ไปช่วยลดกรรมหรือว่าอุปฆาตกรรมหรือผลของกรรมนั้นได้หรือไม่ครับ
กรรมที่เป็นอุปฆาตกรรมมันเหมือนกับกระแสน้ำป่าที่ไหลบ่ามาอย่างรุนแรงนะลูก ไอ้บุญที่ไปทำนิดหน่อยเล็กน้อยเนี่ยมันก็เหมือนกับโยนหินลงไปในน้ำป่านะ มันอยู่ได้ไหม มันกันน้ำก็ไม่ได้ดีไม่ดีหินนั่นก็ลอยตามน้ำไปด้วยซ้ำถ้ากรรมมันนั้นคือหินนั้นนั้นมันหนักพอมันกั้นน้ำไม่ได้แต่มันก็จมเพราะมันอยู่ตรงนั้นคือเป็นตัวของตัวเองเป็นเอกเทศแต่ก็ไม่สามารถจะไปช่วยอะไรได้มาก ยกเว้นจะเทหินเป็นสิบคันรถอาจจะเป็นกำแพงกั้นน้ำได้บางอย่างบางสมฉีสมสมอะไร สมสีอ่ะโฉมสี
บางโฉมสี
เออบางโฉมสี อันนั้นหมดไปเป็นพันๆคันรถ
เอาหินใส่ตาข่ายก็หย่อนลงไป
คันรถหนึ่ง เออคันรถเราเป็นหมื่นนะ
ครับ
รัฐบาลซื้อนะ ถ้าฉันซื้อคันรถละห้าร้อย
โยงไปเรื่อย สามแสนห้าหมื่นล้านบาท
เออ
ถอนประมูลไปแล้วหนึ่งเจ้า ทีมไทยแลนด์
อันนี้อาตมาไม่รู้นะสื่อเป็นคนพูดเอง ผัดผัดกันแบ่งๆกันไป
นี่แหละถึงได้มาวัดอ้อน้อย
เออ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
พอพูดถึงเรื่องของจิตต่อเนื่องของจิตเลยนะครับพอมีคำถามเรื่องจิตวันนี้เข้ามาเยอะเลยนะฮะ ถ้าอย่างนั้นคนมีสติ ก็จะระลึกอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตก็จะสามารถช่วยขับเคลื่อนอะไรต่างๆนานาได้ช่วยประคองตัวเองได้แต่ถ้าในมุมกลับกันหลวงปู่ถ้าเป็นคนที่มีลักษณะของปัญญาอ่อน
ปัญญาบอด
จิต ใช่ครับจิตกับสมองเขาจะทำงานสัมพันธ์กันยังไง
อ๋อ จิตเนี่ยมันเป็นเป็นเดช เป็นอำนาจและเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เราว่าพระอาทิตย์มีพลังแล้วจิตยังมีพลังมากกว่าพระอาทิตย์ เราว่าเสียงมันไวกว่าแสงหรือแสงไวกว่าเสียง เออแต่จิตไวกว่า เพราะงั้นอำนาจของจิตมันยิ่งใหญ่มากมันจึงสามารถที่จะเลื่อนกรรมเปลี่ยนกรรม ชะลอกรรมหยุดยั้งกรรมได้ในระดับหนึ่งถ้าฝึกจนมีพลังวิเศษ งั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกจิต แต่ถ้าเมื่อใดที่จิตเราเราแป้เราเพลี่ยงพล้ำเราอ่อนแอเราแย่เราไม่มีกำลัง ไม่ว่าอะไรเข้ามาเราก็จะรับหมดทุกเรื่อง
เมื่อไหร่ที่จิตเราจะอ่อนแอครับ
ไม่ เมื่อไรที่จิตเราอ่อนแอเมื่อไรที่จิตเราไม่อยู่ในอำนาจในการ control ไม่อยู่ในอำนาจในการครอบงำตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายถูกต้องสัมผัสและใจรู้อารมณ์ก็ตกเป็นทาสไปหมดนั่นแหละคือความอ่อนแอของจิตตาเห็นรูปเฉยหูฟังเสียงเฉยจมูกลิ้มจมูกดมกลิ่นเฉยลิ้มรับรสเฉยกายสัมผัสเฉยแสดงว่าจิตมีอำนาจ มีพลังเป็นตัวเป็นตน คือไม่โดนครอบงำไม่โดนฉุดกระชากไม่โดนลากจูง แล้วก็ไม่ตกเป็นทาส ดังนั้นการจะสร้างอำนาจพลังตบะเดชศักดาให้กับจิตมันก็จะเป็นต้องฝึก ดังนั้นจิตระดับที่ฝึกจนมีพลังที่สามารถจะหยุดยั้งอุปฆาตกรรมได้เนี่ยมันจะต้องไวยิ่งกว่า ไวยิ่งกว่าแสง
ครับ
ประมาณว่าเห็นลูกปืนวิ่งมาได้ ประมาณนั้น ลูกปืนนี่มันไวกว่าเสียงใช่ไหมไวกว่าแสงใช่ไหม
ครับ ครับ
ไอ้งั้นก็ต้องเห็นลูกปืนวิ่งมาได้
โอ้
จิตต้องไวขนาดนั้นปัญญาต้องไวในระดับนั้นและจิตจะไวระดับนั้นปัญญาจะไวระดับนั้นเนี่ยมันต้องเป็นจิตและปัญญาที่เป็นสัมมาจิต
นั่นหมายความว่าถ้าจิตเราอ่อนแอเมื่อไหร่อายตนะทั้งหก
ก็อยู่ใน
ก็จะอ่อนแอไปด้วย
อายตนะเนี่ยมันมันเป็นช่อง ช่องที่จะนำเอาทั้งดีและไม่ดีเข้ามาสู่จิต ในหลักปฏิจจสมุปปนธรรมท่านจึงเรียกอายตนะทั้งหกนี้ว่าแดนต่ออารมณ์คือแดนที่ทำให้เกิดอารมณ์แดนที่รับเอาอารมณ์เข้ามาแดนที่รับเอาแขกแปลกหน้าเข้ามาหาเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตอันสมดุลจิตอันสมบูรณ์และจิตอันมีสติตั้งมั่นเราก็จะมีประตูที่ปากแดน
อืม
ประตูที่ตาประตูที่หูประตูที่จมูกประตูที่ลิ้นประตูที่กายและก็ประตูที่ใจ เราก็จะเปิดในเวลาที่ควรเปิดปิดในเวลาที่ควรปิด อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ปิดซะอะไรมันเป็นประโยชน์ก็เปิดรับอย่างเงี้ย แต่เวลานี้หลายคนก็เริ่มจะปิดแล้วนะ
ตาปิด
เออตาปิด <laughs> เริ่มจะปิดแล้ว เพราะฉะนั้นการฝึกจิตมันก็เลยเป็นที่มาของอำนาจของเดชของพลัง ของตบะ คนโบราณเขาจึงนิยมว่าคนฝึกจิตได้นี่ก็เหมือนกับมีอำนาจทิพย์อยู่ในมือ ที่จะโดนบันดาลเนรมิตรังสรรค์ทำให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดความพิเศษทุกคนในที่นี้อยากได้ปาฏิหาริย์คนชมรายการนี้ก็อยากได้ความศักดิ์สิทธิ์ความพิเศษ แต่ไม่มีปัญญาทำไม่ใช่ไม่มีปัญญาทำขี้เกียจทำ ไม่อยากทำเราคิดว่าทำไมเราต้องไปด้วยยานทั้งๆที่เรามีรถนั่ง ทำไมเราต้องมีละมิตทั้งๆที่มีโทรศัพท์ ทำไมจะต้องเอ่อนึกทั้งๆที่มีนิ้วกดจิ้ม ทำไมต้องเสียเวลาคิดทั้งๆถึงเวลาก็มีตัวเลขให้ดู
รวมแล้วก็คือขี้เกียจ
ขี้เกียจนะทั้งหมดมนุษย์เริ่มขี้เกียจขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งต่อไปนี้สมองนี่จะไม่มีรอยหยักแล้วมันจะลื่นโล้นไปหมดนะ เอาจริงๆก็คนอื่นคิดให้หมดไงคิดให้หมดจะอ่านหนังสือยังไม่ต้องอ่านเลยเดี๋ยวนี้แค่กดแป๊ะก็มีคนอ่านออกเสียงให้ดูแล้ว เออ อีกหน่อยก็ไม่รู้ว่าตัวสะกดเป็นอะไรคิดเลขเดี๋ยวนี้คิดไม่เป็นเลย คิดไม่เป็นถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขนี่มึน งง เออสมองมันก็ไม่มีรอยหยักเหลือเพราะงั้นนี่เหล่านี้มันเป็นกระบวนทัศน์ของการแสดงความสันหลังยาวของมนุษย์ แล้วเมื่อมันสันหลังยาวเห็นป่านนี้แล้วจะไปฝึกจิตที่มันละเอียดอ่อนสุขุมโอ้ยยาก สมน้ำหน้าจบ
เหมือนที่เขาเคยพูดกันบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระดูกสันหลังของชาติก็คือชาวนาใช่ไหมฮะเขาบอกว่าชาวนาเนี่ยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วหลวงปู่เขามีคำใหม่
เปลี่ยนว่า
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้คอม คอมพิวเตอร์ฮะ
ชาวนาเนี่ยเหรอ
ใช่ คือเขาไม่ทำนากันแล้วไง
เขา
เขาก็นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อย่างเดียวอาชีพทำนาก็กำลังจะสูญไป
ไม่ใช่มั้งไอ้คนที่นั่งคอมพิวเตอร์คือคนที่ซื้อข้าวของชาวนาเปล่า
ฮะ
เพราะว่าเหตุผลว่า ชาวนาจริงๆเนี่ยตอนนี้หลังสู้ฟ้า หน้าทิ้งดินก็เพราะว่า ทำนาปีนี้ไม่รู้เขาจะรับจำนำข้าวหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ข้าวที่ปลูกไปก่อนหน้านี้ตอนที่เขาประกาศเนี่ยมันไม่ใช่ข้าวที่เขารับจำนำแล้ว ด้วยเหตุผลว่าต่อไปนี้เขาจะรับจำนำเฉพาะข้าวนาปีแต่นาปรังเนี่ยไม่รับถ้าเป็นนาปรังนี่จะต้องรับข้าวเฉพาะบางชนิด หมดเวลานี้ไอ้ข้าวนาปรังเนี่ยมันล้นประเทศแล้วข้าวแข็งแข็ง เอ่อกินแล้วเหมือนจะกินกรวดกินแกลบอะไรเนี่ยนะชักจะไม่มีใครซื้อแล้ว แล้วเราก็เลยชักลำบากแล้วไอ้ที่จำนำทุกเม็ดชักไม่มีแล้วไม่มีโอกาสละ ชาวนาก็จะยากขึ้นอีกชาวนาไทยไม่มีโอกาสได้รวยหรอก ไม่มีโอกาสรวย แต่ตราบใดที่ชาวนาไทยยังมีวิธีคิดแบบเดิมๆทำตามๆกันเหมือนเหมือนเดิมหลวงปู่เอาข้าวหอมนิลมาปลูกแล้วชวนคนข้างวัดปลูกอ่ะ
ครับ
เราบอกปลูกสิข้าวหอมนิลเนี่ยมันราคาแพงมากถ้าเป็นข้าวสารก็โลนึงหกเจ็ดสิบ เออเหลือเนี้ยเนี่ยมาเอาพันธุ์ที่นี่ไปไปปลูกก่อนแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วก็เอาพันธุ์มาคืน มันบอกโอ้ทำยาก ทำลำบาก ต้องดูแลรักษาปลูกอย่างเงี้ยทำง่ายสามเดือนเกี่ยวสามเดือนเกี่ยวสบาย นะ คือชอบอะไรที่มันง่ายๆสบายๆเขาไม่คำนึงว่าผลที่ได้มันจะเสียระยะยาว
สบายสบาย
ถึงวันนี้ก็เลยไม่มีใคร เราพยายามชวนปลูกข้าวหอมมะลิข้าวหอมนิลที่วัดทำอยู่ไง
ครับ
ชวนเขาทำแล้วก็บอกมาเอาพันธุ์ข้าวไปก่อนเลยฟรีไม่ต้องถึงเวลาได้แล้วก็เอาพันธุ์ข้าวมาคืนแล้วกันให้ยืมให้ยืมพันธุ์ข้าว เออจะทำเป็นธนาคารพันธุ์ข้าวไงตั้งใจว่าก่อนจะประกาศออกไปก็เอาคนข้างวัดก่อนไงเอาคนข้างวัดมันมาเห็นเราทำแล้วก็โอ้โหทำยาก เออยาก็ไม่ให้ฉีดยาก็ไม่ให้เผาอะไรก็ไม่รู้บอกทำยากไม่เอาไม่ทำเอาไม่ทำก็ตามใจ ก็เลยเราก็เลยทำของเราเพราะงั้นคนอะไรคนที่มันได้อะไรง่ายๆสรุปแล้วก็คือมักง่ายอ่ะ ยากต่อการฝึกจิต จบ
ถ้าอย่างนั้นเราเอาอาการจิตสิบอย่าง มาวิเคราะห์ปฏิจจสมุปบาทได้ไหมครับ
อาการของจิตสิบอย่างเนี่ยมันเป็นจิตที่แปลสภาพ จิตดวงเดียวเนี่ยมันแปลสภาพไปด้วยอายตนะที่เปลี่ยนแปลงเช่นตาเห็นรูป จิตมันก็แปลสภาพไปอย่างหนึ่งหูฟังเสียงจิตก็แปลไปสภาพไปอย่างและอาการแปลสภาพอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกอาการแต่ละอย่างแต่ละอย่าง มันมันจะไม่เกี่ยวกับ ปฏิจจสมุปบาท แต่มันเป็นเครื่องแสดงออกของลักษณะของจิตในเวลานี้เออแช่มชื่นสมนัสเศร้าโศกยินดีทุกข์ระทม มีปัญญา มีเอ่อเขาเรียกมีศรัทธาอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันไม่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 ได้มีไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกได้ว่า จิตนี้มันคงที่ได้การการเรียนรู้อาการจิตสิบอย่างก็คือทำให้เห็นสภาพว่าจิตนี่มันแปรเปลี่ยนไปตามแรงชักจูง และการแปรเปลี่ยนนั้นก็ไม่ใช่ว่า แปรเปลี่ยนโดยตัวมันเองแต่แปรเปลี่ยนโดยสิ่งเร้าและเครื่องล่อทางตาเห็นหูฟังจมูกได้ลิ้นรับและกายสัมผัส มโนมนัส ปันตระมนายตนะ ชื่อเหล่านี้มันเป็นชื่อของจิตชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งที่แปลงสภาพแล้ว จบ
พุทธาครับ
วิสัชนา
จิตพุทธะเป็นอัพยากฤตหรือกุศลจิตหรือเปล่า
จิตพุทธะต้องเป็นกุศลจิต ถ้าเมื่อใดที่จิตพุทธะเป็นอัพยากฤตจิตเนี่ยโอ้แย่แล้วล่ะ ตายก็ไม่รู้สึกทุกข์ก็ไม่รู้สึกเรื่องของมึงกูไม่เกี่ยว อ้าว เพราะงั้นจิตพุทธะต้องเป็นมหากุศลต้องเป็นกุศลอย่างยิ่งชนิดว่าหมาตากแดดแล้วก็ร้องไห้อะ
เป็นยังไง
เอ้า ก็เห็นหมาสงสารหมาไง
ออกมาตากแดด
หมาตากแดด
เราร้องไห้
เราร้องไห้
ผมก็หมาตากแดดแล้วหมาร้องไห้ ไม่ค่อยได้ยินนะ คำพังเพยนะ
ชักเริ่มกลัวสื่อแล้วล่ะ
เพิ่งเคยได้ยินเอาจริงๆเพิ่งเคยได้ยินไม่ค่อยได้ยิน
ก็คิดเอาเองไงคำพังเพยหมาตากแดดแล้วเราร้องไห้ เอ้ามันต้องอย่างนั้นไงก็คนเห็นหมาตากแดดเขาเฉยๆถูกไหม
ครับ
แต่จิตผู้ท่านี่เห็นหมาตากแดดก็จะรู้สึกความทุกข์ของหมาแหละ
เป็นเดือดเนื้อร้อนใจ
เพราะมัน เออมันโดนผูกตากแดด
ฮะ
มันทรมาน
อืม
มันทุรนทุราย
ครับ
หมาตากแดดร้องไห้ต้นไม้ยืนต้นเหี่ยวรู้สึก
เศร้า
ทุรนทุราย
เศร้าใจ
เออเราจะทุรนทุราย สังเกตดูเวลาหลวงปู่ออกจากวัดนี่นะ
ครับ
เคยสังเกตไหม เคยไหม
ทุกคนยิ้มเลยว่าหลวงปู่ออกจากวัดทุกคนดีใจ สังเกตสังเกตโดยเฉพาะในโรงครัวดีใจหลวงปู่ไปแล้วอย่างเงี้ย ช่วงน้ำท่วมอ่ะ ให้สังเกตอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
สังเกตยังไงฮะ
ให้ หมาซึมอ่ะ
โอ้โห
เอาจริงๆจริงเวลาไปอยู่ที่ไหนนานๆอย่างไปทองผาภูมิไปสิบวันพาเนนไปธุดงค์เนี่ย
จริงเหรอ
ตอนวันที่กลับอ่ะ นกนี่ไม่ร้องเลยท้องผูก
กินไม่ได้นอนไม่หลับว่างั้น
ใช่ โอ้โหสุดที่เลิฟเราจะไปเสียแล้ว
ไปนานซะด้วย
มันประมาณนั้นจริงๆมันจะเศร้าต้นไม้ต้นไร่ใบไม้มันไม่สดใสมันตกคอห้อยคอเหี่ยวไม่ชูชันอะไรเงี้ย
ลูกวัดไม่รดน้ำหรือมั้งต้นไม้อะผมว่าหลวงปู่ไม่อยู่ไงล่ะ
น้ำมันแห้ง
แหม
เออคนที่เป็นที่พึ่งของตนและคนอื่นได้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกมีพันธนาการต่อธรรมชาติเขาเรียกว่าอะไรกระแสแห่งธรรมชาติมันจะสื่อกันได้ แต่ถ้าผู้ที่เป็นที่พึ่งของใครไม่ได้เนี่ยอย่าว่าแต่ธรรมชาติเลยคนข้างๆก็ยังพึ่งไม่ได้ มันจะทุรนทุรายไปอยู่ที่ไหนเหมือนเอาไฟไปกอง ไฟก็ยังพอพอพองามพอทำเนายังใช้หุงใช้ต้มใช้ทำแสงสว่างแต่เอาขี้ไปกองเนี่ยไม่รู้จะมองยังไง <laughs> จริงๆคนที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อใครเนี่ยมีอยู่มีชีวิตอยู่ตรงไหนก็ไม่ต่างอะไรก็เอาขี้ไปกองนะ
เหม็นไปทั่ว
เออรำคาญ รำคาญเหม็นน่าเบื่อ อยากแยง เอ๊ะถ้าเปรียบเป็นไฟก็ยังพอหุงต้มได้พอให้แสงสว่างให้ความอบอุ่น แต่คนที่ไม่มีประโยชน์ต่ออะไรเลย หลวงปู่เปรียบไว้เหมือนดั่งขี้ขี้กองหนึ่ง เห็นภาพเลยไหม
ภาพเลย
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวด้วย
จบ
ปุจฉาต่อครับ
วิสัชนา
เป็นเรื่องของคนปัญญาอ่อนนะครับสงสัยจะยังไม่เคลียร์ก็จะถามต่อเพื่อให้ลึกลงไปอีกนะครับว่าจิตของคนปัญญาอ่อนมันสัมพันธ์กันอย่างไรในสังขารของเขาคือหมายความว่าจิตมีปัญหาหรือว่าเป็นที่ตัวสมองเขามีปัญหา
มีเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้พระใหม่ ไม่รู้สึกที่นี่เขาจะมีทุกรุ่นนะกรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนบ้าเนี่ย <laughs> มีทุกรุ่น เขาสึกกันเรียบร้อยแล้วไอ้นี่เดินกรรมฐานวิธีเดินเขาทำไงไหม แก้ผ้าหมดเลยเดินหมดเดินในศาลาทงทงทง เดินกรรมฐาน เราก็เลยเรียกประชุมพระเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ๊ะพระใหม่ไม่มาเขา เขาก็เลย มีการรายงานบอกว่าพระใหม่ ตัวเย็นชา พระอ้วนเขาก็เลยบอกจับชีพจรดูสิหายใจหรือเปล่า ตายไหมตัวเย็นไหมไอ้คนรายงานมาทำตัวตัวเย็นเฉียบเลยเอาเหรอตายห่าแล้วกูต้องเผาศพอีกแล้ว <laughs> แล้ว หลวงปู่ก็นั่งฟังเฉยๆเออ เราไปเสร็จเรียบร้อยแล้วประชุมเขาก็เอาพระนั่งนั่งรถไปหา แล้วก็เลยเฮ้ยมันเป็นไร ท่านเป็นไร ผมเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ปลง
เออมันปลงมันไม่เที่ยงใช่นี่มันไม่เที่ยงตอนนี้มันบ่ายสี่โมงแล้ว
มันเย็นแล้ว
มันเริ่มชักมองหน้าแหละคนบ้ามองหน้าคนดีแล้ว
ครับ
เออตอนนี้มันบ่ายสี่โมงแล้ว ก็เอาแล้วทำไมมึงไม่เที่ยงแล้วมึงต้องแก้ผ้าแก้ผ่อนก็มันไม่มีอะไร ใช่ที่มึงพูดมันถูกมันไม่มีอะไรแล้วถ้าแม่มึงคิดอย่างนี้บ้างไม่มีอะไรแล้วเดินแก้ผ้ามึงชอบไหม เราไม่ชอบสิครับนั่นบ้าอะไรแหละเหมือนกันมึงก็บ้า แล้วมึงจะบ้าไหมไม่บ้าแล้วครับเออไม่บ้า เอางั้นก็ถ้าไม่อยากให้แม่เดินแก้ผ้ามึงก็อย่าบ้าแก้ผ้า
แสดงว่าจิตเขาไม่แข็งแรงใช่ไหม
ไม่ใช่จิตไม่แข็งแรงไม่มีปัญญาวิเคราะห์ ไม่มีปัญญาตรึกไม่มีปัญญาที่จะตรึกสภาพธรรมที่ปรากฏ
สมองยัง
ตามความเป็นจริงได้แต่เสแสร้งแกล้งที่จะเข้าใจจนกระทั่งกลายเป็นความเป็นจริงของชีวิต
โอ้โหนี่หนักมาก
คือ กรรมพวกนี้มันมาจากการที่หลอกหลอนตัวเองและคนอื่นมาเก่าก่อนยาวนานจนมาเกิดมาเป็นผู้ที่วิกลวิการทางจิต
นี่คือกรรมเก่าใช่ไหมครับ
พวกกระล่อนตลบตะแลงปิ้นปล้อนตลบตะแลงหลอกลวงตอแหลและอะไรพวกนี้
มีเยอะ
มันจะสะสมออกมาเป็นมายาการของจิต จนกระทั่งกลายเป็นคนวิกลวิการทางจิต ถามว่าบุพกรรมพวกนี้มาจากไหนคนขี้โกหกมากๆเนี่ย พวกกระล่อนมากๆตลบตะแลงมากๆเกิดพบต่อต่อไปชาติต่อต่อไปก็จะเป็นคนบ้าอย่างที่ชาวบ้านว่า วิการทางจิตวิการทางจิตเพราะสั่งสมไว้อย่างนั้นไง หลอกคนอื่นไว้อย่างนั้นหลอกตัวเองไว้แบบนั้นพอมาชาติหนึ่งหนึ่งสะสมความหลอกชาติที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่จนกลายเป็นเห็นความจริงเป็นความหลอก ความหลอกเป็นความจริงก็เลยกลายเป็นคนผิดปกติวิการ
ครับ
เนี่ย ดังนั้นถ้าไม่อยากเป็นคนบ้าก็อย่าหลอกลวง
ถ้าอย่างนั้นจิตเวลารวมกับกายที่ดีที่สุดก็คือมันจุดที่ว่างถูกต้องไหม
จิตรวมกับกายเนี่ยมันมาจากบุพกรรมนั้น กรรมมันเป็นตัวเชื่อมให้จิตดำรงอยู่ในกายนี้ เรามีกรรมเป็นกำเนิดไหมกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนกรรมทายาโทเนี่ยกรรมโยนิกรรมเป็นกำเนิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย แล้วกรรมเป็นเครื่องนำมาแล้วก็พาเราไป ดังนั้นกรรมเป็นตัว พันธนาการจิต กับสังขารสังขารและขันธ์ก็คือกาย จบ
จิตจำเป็นต้องมีที่อยู่อาศัยไหมครับ
จิตจำเป็นจะต้องมีที่อยู่อาศัยไหมเนี่ยมันต้องอยู่ที่สถานภาพ
ครับ
เช่นถ้า อยู่ใน รูปภพ อรูปภพ รูปภพนี่ก็ภพที่มีรูปก็ยังต้องมีที่อยู่อาศัยแต่ถ้าเป็นอรูปภพก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยที่อยู่ ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่อาศัยเพราะงั้นจะบอกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ ขึ้นอยู่ที่สถานภาพขึ้นอยู่ที่กรรมกำหนดให้เกิด
อันนี้ผมถามเองแล้วที่เขาบอกว่าจิตที่ต้องมีกายครองอันนี้หมายความว่ายังไงครับหลวงปู่ครับ
เอ้า
ก็เหมือนกับเราก็ต้องมีตัวมีมีที่อยู่ให้เขาใช่ไหมครับงั้นเขาก็จะล่องลอยไปเรื่อย
เอาใช่ใช่ใช่ เอาทุกวันนี้ไม่มี
ไม่มี
ร่องรอยไปเลยเหรอ เอานี่ไม่รู้นะเนี่ยนี่พูดกับคนล่องลอยแล้วเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
นี่แหละจิตที่มีกายครองก็คือมีที่อยู่อาศัยในสถานภาพของกรรมที่พามาเกิดเป็นคุณมนัสตั้งสุขไง
ครับ
ถ้าหมดกรรมก็อาจจะไม่เป็นคุณมนัสตั้งสุข
ครับ
จบ
พุทธวจนะคืออะไรครับหลวงปู่
พุทธวจนะคืออะไรโอ้โหถามอะไร
มีหลักปฏิบัติสำคัญอย่างไร
พุทธวจนะก็คือความ คำพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นอะไรบ้างก็มีตั้ง แปดหมื่นสี่พัน คำ แปดหมื่นสี่พัน ข้อเช่นอัตหิอัตโนนาโถเป็นที่พึ่งของตนตนเป็นที่พึ่งของตนนี่ก็เป็นพุทธวจนะ
ต่างจากพระไตรปิฎกไหมครับ
พุทธวจนะก็รวมอยู่ในพระไตรปิฎก
แล้วที่เขาติดหลังรถกระบะ
ว่า
ติดหลังรถยนต์เขียนแค่พุทธวจนะอย่างเงี้ยเขาต้องการสื่ออะไรอะครับ
เอ่อ
มันไม่ได้หมายถึงคำสอนที่แยกออกมาใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ให้มันเห็นชัดๆถูกต้องไหมติดแค่พุทธวจนะ
ไม่มีไม่มีที่มาที่ไปอธิบายไม่ได้เป็นแต่เพียงว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัส ถ้าคำว่าพุทธวจนะก็คือ คำหรือข้อความที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสมันต้องมีอีกบรรทัดหนึ่งว่าอะไรแต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าพุทธเจ้าทรงตรัสเฉยๆเออให้คิดไป
ให้คิดไปเอง เคยเห็นเนาะผมเคยเห็นติดหลังรถเต็มเลย
ก็คนเขียนไม่รู้ความหมาย คนอ่านก็ไม่รู้ความหมายก็เลยไม่เข้าใจว่าพุทธเจ้าตรัสเรื่องอะไร จบ
อยากให้ท่านหลวงปู่ได้แนะนำเทคนิคการรักษาตนให้อยู่ในความไม่ประมาทด้วยเจ้าค่ะ
อย่ามักง่าย อย่าสะเพร่า อย่าสันหลังยาว แล้วก็อย่าโง่ อย่ามักง่ายอย่าสะเพร่าอย่าสันหลังยาวแล้วก็อย่าโง่ท่องเอาไว้ อย่ามักง่ายอย่าสะเพร่าอย่าสันหลังยาวแล้วก็อย่าโง่อย่ามักง่ายอย่าสะเพร่าอย่าสันหลังยาวแล้วก็อย่าโง่ จบ
สี่ข้อ สี่อย่างนะแต่อย่าไปยากันนะ พุทธาครับ
วิสัชนา
ถามเรื่องบ้านเมืองเลยเพราะหลวงปู่พูดไปเมื่อสักครู่บอกว่าเมื่อใดบ้านเมืองจะหลุดพ้นจากสภาวะตกต่ำสักที แล้วก็คนที่มีความคิด ที่เห็นผิดเป็นถูกจะได้หมดไปจากบ้านเมืองสักที
ไม่มีหมดหรอกถ้ากลับใดที่คนเรามันยังมีความเห็นแก่ตัว ความเอาเปรียบ แล้วก็จิตใจคับแคบขาดสติปัญญา มันก็อยู่ต้องมีอย่างนี้ยิ่งมีมากขึ้นโดยซ้ำไป มันยากที่จะหาคนที่มีปัญญา คือคนมีปัญญาอยู่ในระดับที่สามารถรู้ฟังคิดวิเคราะห์ตรึก ที่เขาเรียกว่าชนชั้นกลางอะไรเนี่ย มันมีมากไหมล่ะในประเทศเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีไม่มากมันก็เป็นที่มาว่าไอ้คนที่เหลือเป็นพวกไหน แล้วพวกพวกพวกที่เหลือเนี่ยก็จะมีกำลังมีจำนวนมีปริมาณมากก็ใช้คำว่าพวกมากลากไปเหมือนเหมือนกับทางเหนือที่ว่า ถ้าป่าไม้ไปจับคนเผาป่าชาวบ้านก็จะลกยกขบวนมาทั้งหมู่บ้านมาล้อมป่าไม้ แล้วก็ป่าไม้สุดท้ายก็ต้องปล่อยแล้วก็ต้องย้ายหนีไป คนก็จะเผาป่าได้ง่ายๆขึ้น อันนี้เป็นเป็นการกระทำของคนมีปัญญาหรือคนหมดปัญญา เออคนไม่มีปัญญาก็คือเขาเผาตัวเองอ่ะถึงวันหนึ่งเขาก็จะต้องอยู่ในคอกแห่งความแล้งแค้นอ่ะ ในหุบเขาแห่งความมอดไหม้แล้วฝุ่นควันก็คลุ้งเต็มไปหมด แล้วก็ร้อนแล้งลำบากอยู่ไม่ได้ทุกยาก เออ
นั่นไงไหม้ขึ้นมาเลย
ไหม้ขึ้นมาเลย อ๋ออันนี้มันไฟมัน
อันนี้มันร้อนมากครับมอเตอร์มันช็อตละมั้ง
ร้อนมาก มันใช้มานานแล้วธรรมชาติ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะครับ
เอาน้ำลดเตี๋ยน้ำลด เอาน้ำลดแล้วมึงจะได้ยิ้มไง
ปิดปิดตัวใกล้ๆก่อนด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะนั่นกันไป
เออเอาถอดออกเท่านั้นแหละ เอาแล้ว เฮ้ยมันลดจริงเหรอไอ้ห่า แม่กูไม่นึก
ต้องใช้ผ้าผ้าเปียกๆคลุมอะครับ
กู กูไม่นึกว่าใครจะปัญญาอ่อนขนาดนี้ ถอดปลั๊กออกก็ยังอ่ะถอดแล้วใช่ไหมเออถอดแล้วลดได้
ถอดแล้ว
ลดได้ถอดแล้วลดได้
เอาผ้าผ้าชุบน้ำดีกว่านั่นแหละ ผ้าชุบน้ำมันก็ตบๆลงไปอะครับ
เออ แม่ตื่นเต้นไปได้ ใครมาวางเพลิงวัดอ้อน้อยวะ